สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายของชาวราศีตุลนะคะ ตุลคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ไพ่ทั่วไปก็ยังไม่ได้เชิงว่าดีนักนะคะ ก็กลางๆนะคะ แต่เป็นกลางๆที่ผสมเรื่องราวอะไรบางอย่างไว้ให้เราฉุกคิดนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดของไพ่กันนะคะ ไพ่ตำแหน่งแรกนี่เลยค่ะ เจ้าชะตา จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ เป็นไพ่ดีไหม ดิฉันถือว่ามันเป็นไพ่ที่ดีนะ เพราะมันหมายถึงลักษณะของความเข้มแข็งนะคะ โดยเฉพาะถ้าเจ้าชะตาตอนนี้เป็นผู้หญิง แล้วได้ไพ่ใบนี้นะคะ กับเรื่องความรักคุณต้องเข้มแข็ง เพราะว่ามันต้องมีอะไรหลายอย่างเข้ามาแหละ ไพ่ใบนี้มันถึงขึ้นมานะคะ เข้มแข็งได้ทั้งกรณีคนที่มีคู่แล้วนะ แล้วกรณีคนที่เป็นคนโสดด้วย สำหรับกรณีคนที่เป็นคู่แล้วเนี่ยแสดงว่าชีวิตมันไม่ง่ายนะคะ มันเลยมีอะไรหลายอย่างเข้ามา ไพ่ถึงบอกว่าเออคุณต้องเข้มแข็งนะนะคะ เพราะว่าไพ่อุปสรรคไพ่ปัญหายังมี แต่เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดนะคะ แต่จะบอกว่าที่จะต้องเข้มแข็งเนี่ย เพราะว่าถ้าเข้มแข็งแล้วยังไง เข้มแข็งเราจะได้ไปต่อไง หรือว่าเข้มแข็งแล้วเราจะได้เลือกสิ่งที่ถูกต้องที่สุดสำหรับเรานะคะ ถ้าเราอ่อนแอเหมือนกับว่าเดือนนี้มันจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอาจจะทำให้เราเหมือนกับเซเซแล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ กรณีกรณีคนมีคู่ก่อนนะทีละกรณีแล้วถ้าผู้ชายได้ไพ่แบบนี้เป็นยังไงนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าผู้ชายได้ไพ่แบบนี้เนี่ย เนื่องจากไพ่เจ้าชะตาใบเนี้ยนะคะ มันจะเด่นในลักษณะของผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้ชาย เจ้าชะตาในราศีนี้เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ เราได้ไพ่แบบนี้เนี่ยหมายความว่าเดือนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าคู่ของเราอะค่ะ เขาอาจจะแข็งขันแข็งขันนะคะ หรือว่าเขาอาจจะดูแบบอืม ดูลักษณะไม่เป็นเหมือนเมื่อที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ยแล้ว แทนที่เมื่อก่อนจะเคลียร์กันง่ายๆ เขายอมเรา เดือนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยยอมนะคะ แต่ไพ่อีกใบหนึ่งยังโอเคอยู่นะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แปลว่ากลางๆ มันแปลไพ่ที่แปลว่ามัชฌิมาเลยนะคะ สายกลางปกติ พอไพ่ใบหนึ่งเนี่ยกลางๆอย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้ความมันมีความแรงความอะไรเข้มแข็งเข้ามานะคะ พอเอามาผสมกัน เพราะฉะนั้นแปลว่ายืดหยุ่นนะ ไม่ได้แปลว่า กลายเป็นไม่ปกติที่ฉันบอกว่าถ้าไพ่แรงใบหนึ่งไพ่ไม่แรงใบหนึ่งเนี่ยมันยังโอเคไม่แรงมากใช่ไหมแต่ถ้าไพ่คู่นี้มารวมกันหมายความว่าต้องรู้จักยืดหยุ่นนะคะในเดือนนี้เจ้าชะตาอาจจะต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะช่วงไหนควรจะแรงเด็ดขาดก็ควรจะทำแต่ช่วงไหนที่บางอย่างมันไม่เป็นสาระก็ปล่อยปล่อยมันไปนะคะคือเวลาเกิดปัญหาขึ้นนะส่วนใหญ่คนเรามักจะมองว่าคนอื่นผิดไง ทั้งๆที่บางทีปัญหาเนี่ยมันอาจจะผิดด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วกรณีคนเป็นโสดคือยังไง คนเป็นโสดเดือนนี้นะคะ อาจจะมีอะไรหลายอย่างในความรู้สึกที่เราเริ่มไปชอบไปถูกใจใครอะไรเงี้ย อาจจะมีอะไรมาทดสอบเรานะคะ ให้เรารู้สึกโอ้ความรักของเรามันไม่ง่ายอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องตัดสินใจดีๆ เลือกดีๆ ค่อยๆเลือก อย่าเพิ่งจิตใจอ่อนไหวง่ายนักนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาขายขนมจีบเรานะคะ หรือมีคนเข้ามาวอแวร์อะไรกับเราเนี่ย ลองดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณชอบเขาไหม หรือว่าคุณชอบแค่เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับส่วนใหญ่คนเราอะเนอะ เวลามีใครมา เอ่อ จีบเรามาแสดงความสนใจเรา เราเองอาจจะไม่ได้ชอบเขามากในตอนแรก แต่ความอ่อนไหวมันจะมีทำให้หลายๆครั้งเนี่ยนะคะ ตัดสินใจผิดพลาด อืม โอเคนะคะ คู่แรกจบไป ไพ่ชุดนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ไพ่ค่อนข้างกลางๆ เพียงแต่บอกว่า ขึ้นมาบางตำแหน่งเท่านั้นเอง อ่า ขึ้น ขึ้นปัญหามาที่บางตำแหน่งเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็คือคู่ของเรา ความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ว่าเดือนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ พอไพ่คู่กันประกบอย่างนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย ไพ่ Emperor เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ลักษณะ ถ้าใช้กับเรื่องความรักจะไปเด่นใน เอ่อ Emperor เนี่ยก็เหมือนกับคนที่เป็นจักรพรรดิใช่ไหม ใหญ่กว่าคิงนะสำหรับดิฉันนะคะ เอ่อ แต่คนที่เป็นผู้นำได้ คนที่อะไรได้เงี้ย ความคิดความอ่านเขาอะค่ะ บางครั้งเขาจะไม่เคยยอมใครนะ ถ้าจากเมื่อก่อนเขาเคยยอมยอมเรามาตลอดเลย อยู่ดีเดือนนี้นะเขาไปกินดีหมีมาก็ได้นะคะ บางเรื่องบางอย่างเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นผู้นำ มีการตัดสินใจที่เหมือนกับไม่ชอบให้ใครขัดนะคะ Emperor ข้อดีคือ มักจะเป็นคนที่ เอ่อสุขุมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากเจ้าชะตามันหลาย เจ้าชะตาแบบว่าในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีพื้นฐานดวงที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ถ้าโดยพื้นดวงหลักๆแล้วนะ เอ่อ คนที่ได้ไพ่พื้นดวงเป็น Emperor เนี่ย มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างสุขุม คิดอะไรรอบคอบนะคะ แต่ข้อเสียคือไม่ชอบให้ใครขัดใจนะคะ เพราะมีไพ่ของความเป็นผู้นำนะคะ ชอบที่จะเหมือนกับว่าเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ก็มีนะคะ ชอบเป็นคนตามใจ แต่ส่วนใหญ่ความคิดที่กลั่นกรองออกมาแล้วเนี่ย มักจะเป็นความคิดที่โอเคแล้วนะนะคะ เดือนนี้แต่ถ้ามาตีแค่นิยามเรื่องลักษณะภายนอกทั่วๆไปนะคะ ก็จะบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเราอาจจะสัมผัสได้ว่าคู่ของเราเนี่ยเขาจะหงุดหงิดนิดนึงนะคะ พอไพ่ใบนี้ก็ เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาอะไรก็ไม่ถูกใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วไพ่เราก็ค่อนข้างแรง เดือนนี้คู่เนี้ยนะคะ ตัวเจ้าชะตาเองกับคู่ของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะระหองระแหงกันง่ายหน่อยนะคะ ปะทะกันเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าต้องเข้มแข็งนะคะ บางเรื่องบางอย่างที่เขาพูดมาอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่โอเคอะ ถ้าเราปล่อยให้อารมณ์มันเข้ามาครอบงำก็อาจจะมีการปากเสียง ปากเสียงกันทะเลาะกันเบาะแว้งกันได้ง่าย นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเนื่องจากไพ่ไม่ได้บอกให้ยอมนะคะ ไพ่บางชุดเนี่ยมันจะขึ้นมาว่าให้ผ่อนปลนให้ยอมยอมไปก่อน แต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นคู่กับไพ่ชุดนี้นะคะ ที่เมื่อกี้ตอนแรกดิฉันบอกไว้แล้วว่าให้ดูตามสถานการณ์แล้วกันนะคะ ผ่อนหนักผ่อนเบา ถ้าบางช่วงที่เขาแรงมาแล้วมันไม่ถูกต้องจริงๆเนี่ย เราอาจจะต้องเจรจา เราอาจจะต้องคุยนะคะ ไม่ได้ให้ถอย คุยให้ถูกต้อง แต่ว่าไม่ต้องคุยด้วยอารมณ์นะ ถ้าคุยด้วยอารมณ์โอกาสที่จะปะทะกันค่อนข้างเยอะ ก็เหมือนกับบอกเหตุผลชี้แจงนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่ยอมผ่อนผ่อนไปได้ก็ผ่อนผ่อนไป เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไพ่รวมกันแปลว่ายืดหยุ่น ทีนี้ เมื่อกี้ดิฉันยังไม่ได้พูดเรื่องของคนโสดใช่ไหมคะอ่าถ้าสำหรับกรณีคนที่ยังโสดนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่คุณแอบรักแอบชอบ หรือว่ายังมีสถานะยังไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเดือนนี้นะคะ ดูเขาเฉยชาไปไหมจากที่เมื่อก่อนเขาดูจริงจังมากกว่านี้ เดือนนี้อยู่ดีเขาก็อาจจะเฉยๆ ไม่เคยสนใจเราเท่าที่ควร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปัญหามีแนวอย่ายังไม่ได้ขึ้นมาว่าเป็นเรื่องของมีมือที่สามหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ความเข้ากันได้ของกันในเดือนนี้ค่ะ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เขาขี้หงุดหงิดใส่เราได้นะคะ ก็เดือนนี้คู่นี้ระมัดระวังนิดนึง อ่า ต่อมามาดูเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ไพ่ใบแรกเป็นไงคะ ก็ยังเป็นไพ่ที่ดีนะ จริงๆแล้วยังดีอยู่ แต่ว่ามันออกในลักษณะนิ่งๆ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ ก็อาจจะเฉยๆ ไม่เคยแสดงอย่างที่บอกค่ะว่าเดือนนี้เราอาจจะสัมผัสได้ว่าเขาดูนิ่งไป เขาดูเฉยๆไป ไม่เคยใส่ใจเราเท่าที่ควรนะคะ แล้วพอไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย อาจจะไปติดเพื่อนได้นะ ไพ่ใบนี้แปลว่า คนรอบข้างมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจนะคะ ลังเล บางครั้งเขาอาจจะไปให้ความสนใจกับสิ่งอื่นมากขึ้นไปมากไปหน่อยนะคะ กับเราก็อาจจะลดน้อยลงไปนิดนึง แต่ถึงขนาดจะเป็นปัญหาไหม ถ้าดูแค่ความสัมพันธ์ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นนะคะ ทีนี้ปัญหาแล้วบ้างละ ปัญหามา ไพ่ปัญหาและการแก้ปัญหานะคะ ก็ ไพ่ใบแรกเนี่ยสำหรับดิฉันมันเป็นไพ่การเดินทางนะคะ แต่บางคนเขาก็บอกว่าเป็นไพ่นักรบออกศึกก็ได้เหมือนกันถูกต้องนะ ตามชาริออตเนี่ยตามตำราเขียนแบบนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่าหลายๆคนไปจำความหมายของไพ่ไว้มากๆ แต่สำหรับดิฉันเองเนี่ยมันขึ้นมาว่าเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา เช่นสมมุติว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้แปลว่าแปลว่าการเดินทางก็ได้ แปลว่าการเปลี่ยนแปลงก็ได้ การเปลี่ยนแปลงปุ๊บ เอ่อ ไม่ได้แปลว่าเหมือนกับเขาเปลี่ยนนิสัยอะไรเข้าไปนะ แต่การเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันหมายถึงเปลี่ยนไปตามช่วงระยะเวลาค่ะ อย่างคนเราคบกันมานานๆ อยู่เป็นครอบครัวกันมานานๆ หลายปีละ เอ่อ ความเอาใจใส่กัน ความสนิทสนมกันเนี่ยนะคะ และการที่รู้จักตัวตนของอีกฝ่ายนึงมากๆเนี่ย ความเกรงใจกันมันก็จะน้อยลง หลายๆคู่จะได้ไพ่แบบนี้นะคะ คือมันเปลี่ยนไปอ่ะ สมัยที่เราเป็นแฟนกันเนี่ย อะไรอะไรก็หยวนหยวนได้ไงแต่พอ มาอยู่กันเป็นครอบครัวสนิทสนมแล้วความเกรงใจกันมันจะลดน้อยลงนะคะสังเกตไหมว่า คนใกล้ชิด มันมีใกล้ชิดหลายแบบใกล้ชิดมากๆเนี่ยความเกรงใจกันจะน้อยใกล้ชิดประมาณนึงเป็นญาติห่างๆอ่ะเราจะเกรงใจเขาระดับนึงนะคะแต่ถ้าห่างมากๆความเกรงใจมันก็เลยน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็เลยอาจจะ นิสัยเขาหรือนิสัยเราที่เปลี่ยนไปมันเป็นความเกิดจากความเคยชินนะคะพอมีไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ย The Moon ก็เป็นเรื่องราวอะไรต่างๆที่ยังมีคาราคาซังกันมาเนี่ยนะคะทำให้เดือนนี้เนี่ยวิธีการแก้ปัญหาของมันก็คืออย่างที่ฉันบอกว่า ก็ผ่อนหนักผ่อนเบาเลือกเอานะคะปัญหาที่ชัดเจนไม่มีการแก้ปัญหาที่ชัดเจนก็ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเลือกแก้ไขตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบางครั้งบางคนบอกว่าให้ดิฉันฟันธงไปเลยว่ามันเป็นยังไง ถ้าไพ่มันขึ้นมาให้ฟันอะไพ่มันขึ้นมาเลยบอกว่าลุยอย่างเงี้ยดิฉันก็จะบอกว่าลุยเต็มที่นะคะแต่ถ้าไพ่บอกว่าเออให้นิ่งๆให้เฉยๆอ่ะเราก็อ่านตามหน้าไพ่แล้วก็บอกว่านิ่งๆเฉยๆเดือนนี้ผ่อนหนักผ่อนเบานะแต่ถ้าไพ่มันไม่ได้ตอบอะไรเป็นชัดเจนนะคะเราก็ต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปนะคะหมอดูมีหลายสไตล์แต่ละคนก็มีสไตล์ในของตัวเองบางครั้งดิฉันไม่ได้เข้าไปโต้ตอบหรือไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนี่ยนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันตอบแล้วโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันค่อนข้างเยอะจะตอบจริงๆสำหรับบางคนที่ดิฉันคิดว่าเขา เข้าใจผิดอะแล้วเขามีใจที่ปิดเกินไปนะคะแล้วก็อันนั้นอะต้องเข้าไปชี้แจงให้รู้ว่าสไตล์แต่ละคนเป็นยังไงนะคะบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็บอกไปตามนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มีหลายสไตล์หลายแบบมากเลือกเอาที่เหมาะกับตัวเองนะคะถ้าดวงเราสมพงษ์กันดิฉันก็จะอ่านไพ่ดวงของคุณได้แต่ถ้าเราไม่สมพงษ์กันบางทีดิฉันก็อ่านของคุณไม่ได้คุณอาจจะไปสมพงษ์กับหมอดูท่านอื่นนะคะในเดือนนั้นคุณก็ไปดูท่านอื่นได้แต่ละคนไม่มีคนไหน สามารถเปิดไพ่ชุดเดียวกันหมอดูแต่ละคนก็อาจจะอ่านออกมาไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้กลับมาที่เรื่องนะคะกลับมาที่เรื่องของเราก็ยังไม่มีอะไรชี้ชัดนะว่าต้องแก้ไขยังไงเท่าที่เห็นเปลี่ยนแปลงก็คือบางครั้งแปลว่ามันเปลี่ยนไปตามช่วงเวลานะที่เมื่อกี้พูดไปแล้วรวมถึงว่าบางทีเนี่ยเราต้องดูสถานการณ์ข้างหน้าประกอบปัญหายังคงมีนะคะสำหรับคนเป็นคนโสดก็ยังมีอยู่นะถ้าเราคบกันแล้วเรารู้สึกว่าเดือนนี้เขาไม่ดีเหมือนเดิมเขาเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นไปตามช่วงเวลามันอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาที่เป็นปมในใจนะคะที่ยังทำให้ยังขัดแย้งกันอยู่หรือว่าบางครั้งเนี่ย คนเราแรกๆอ่ะมันดีๆต่อกันเพราะเราอยากอยากรู้จักนิสัยใจคอกันใช่ไหมคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจีบกันเริ่มอะไรเงี้ยพอรู้จักตัวตนของกันเข้าของกันและกันเข้าไปจริงๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราถูกใจนะคะความลังเลมันจึงเกิดขึ้นนะคะ มันจึงเกิดขึ้นนะความรู้สึกต่างๆมันก็เลยเปลี่ยนแปลงไปอ่า ทีนี้มาดูสิ่งที่ไพ่พอจะเห็นแนวทางก็คือสิ่งเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่น่ากลัวไหม อืม ไพ่อุปสรรค ไพ่สิบดาบนะคะ ไพ่ดาบดาบเนี่ยไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่สิบดาบเนี่ยก็ระมัดระวังไว้นะคะ บางคนจะตีความหมายว่าแปลว่าเขาจะหักหลัง เขาจะมีคนอื่นได้ไหม ได้ แต่ต้องมีไพ่อย่างอื่นมาประกอบนะคะ แต่ถ้าไพ่แบบเนี้ยขึ้นมาในตำแหน่งเดียวอย่างเงี้ย บางครั้งดิฉันจะตีว่าเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้เราผิดหวังดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งตีว่าเป็นเรื่องหักหลังเลย อย่าเรื่องตีว่ามีเรื่องของคนอื่น เพราะไพ่สามดาบไม่ค่อยขึ้น ถ้าไพ่สามดาบมาเนี่ยพอจะตีได้นะคะ แต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาใบเดียวเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าพฤติกรรมของเขา คำพูดเขา การกระทำของเขาเนี่ย หรือพฤติกรรมของเขา พฤติกรรมของเรา การกระทำของเรา คำพูดของเราเนี่ย อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกผิดหวัง น้อยใจ เสียใจนะคะ หรือบางทีเขาคาดหวังอะไรกับเรา แล้วเราไม่ได้ทำตามนั้นนะคะ ก็ถ้าขึ้นมากับตัวเราเนี่ยเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ ทีนี้ไพ่อีกใบหนึ่ง ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ดีในเรื่องที่ว่า เอ่อ จะมีความหยิ่งในตัวเองนะคะ จะมีอีโก้ในตัวเองนิดนึงไพ่ใบนี้นะคะ เพราะเราถือว่าเราก็มีดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มทำอะไรให้เราไม่ถูกใจเนี่ยนะคะ เราก็เริ่มจะมีอาการไง งอนๆบ้าง ตึงๆไปบ้างนะคะ ประกอบกับไพ่เจ้าชะตาของทั้งคู่เนี่ยได้ไพ่แบบนี้ แล้วได้ไพ่แบบนี้มาขยายเนี่ย โอกาสที่จะมีปัญหากันก็เลยค่อนข้างสูงนะคะ มาจากสิ่งที่เราหงุดหงิดไม่ถูกใจกับอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละนะคะ อ่า ไพ่ใบหนึ่ง ไพ่ใบนี้สำหรับดิฉันถือว่าดีนะคะ เอ่อ บางคนไปจำว่าแปลว่าการบริจาคไปทำบุญ ก็ได้ ไม่ผิดนะ ไพ่แต่ละใบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคำถามและสถานการณ์ ถ้าไปเกิด ถ้าไปเปิดในเรื่องของการตั้งคำถามนะคะ แล้วเปิดได้ไพ่แบบนี้มา แต่ส่วนใหญ่แล้วดิฉันไม่เคยเปิดไพ่ใบเดียวนะ ต้องเปิดหลายๆใบ เพราะว่ามันจะได้ขยายนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย ถ้าตอบในกรณีนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปพูดอันอื่นนะคะ เดี๋ยวจะสับสนกัน เพราะหลายๆครั้งเนี่ยดิฉันชอบพูดและชอบเล่าไปใช่ไหมคะ บางคนก็เลยอาจจะดูเหมือน อุ้ยมันไปนอกเรื่องมันไปนะ แต่บางทีแบบอยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงอ่านแบบนี้ สถานการณ์ไหนถึงพูดแบบนี้นะคะ ถ้ามาขึ้นในสถานการณ์แบบทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็แปลว่ามันเป็นไพ่ของทางเลือกนะคะ เป็นไพ่ของเห็นไหมคะ มันมีตาชั่งน่ะ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกก็ผ่อนหนักผ่อนเบาเลือกเอาว่าอันไหนควรทำ อันไหนไม่ควรทำนะคะ ถามว่ายังได้ไปต่อไหม มีปัญหาเยอะนิดนึงนะคะ แต่ยังได้ไปต่อ เพราะยังไม่ได้มีไพ่ของการสิ้นสุดขึ้นมา การที่จะฟันธงได้หรือการจะตอบได้ว่าควรจะทำแบบไหนเนี่ย มันต้องมีไพ่มารองรับ อย่างบางคนนะคะ ส่งรูปมาให้ดิฉันดูแล้วถามว่าแบบนี้ตีความว่ายังไง อันเนี้ยมันยากนะ เพราะว่ากว่าที่เราจะอ่านไปถึงการตีความอย่างนั้นได้เนี่ย บางครั้งมันต้องมีอะไรมาก่อนหน้านั้น เช่น ต้องเปิดไพ่พื้นดวงของแต่ละคนก่อนว่าเป็นยังไง เรื่องราวมันเป็นมายังไง ไพ่หนึ่งใบเนี่ย ตีความหมายได้หลายอย่างนะคะ บางครั้งบางคนเนี่ยไม่ยอมเล่ารายละเอียดเลยนะคะ เราก็ตีได้แค่ตามที่ไพ่เห็นน่ะ ตีตามความหมายมาตรฐานของมัน แต่บางคนให้รายละเอียดขึ้นมา มันก็ไพ่เนี่ยมันพลิกแพลงได้นะคะ คือถ้าอันนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้าง เอ่อหมอดูด้วยกันหรืออะไร แต่ลองคิดดูจริงๆนะคะ สมมุติว่าคุณไม่สบาย คุณไปหาหมอนะคะ แล้วคุณมีอาการแบบเนี้ย โรคโรคนึงเนี่ยมันตีความหมาย อาการแบบนึงเนี่ยมันตีไปได้ตั้งหลายโรคนะคะ การที่เราให้ข้อมูล มีไข้มากี่วัน ปวดหัวไหม ปวดท้องไหม บอกเล่าเรื่องราวนิดนึงอ่ะ ไพ่มันก็จะสามารถออกมาได้ ยกเว้นในบางกรณีบางคนที่เขาแบบมีญาณวิเศษ เขาสามารถเห็นอะไรได้ อันนั้นข้อยกเว้นนะคะ เพราะว่า อันนั้นมันเหนือธรรมชาติอ่ะแต่ถ้าสำหรับคนที่อ่านได้แค่ไพ่อย่างเดียวจากดิฉันเนี่ย ดิฉันก็เห็นแค่ว่า มันยังมีทางไปได้นะคะ แต่ต้องรู้จักยืดหยุ่น รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะคะ อ่า ทีนี้ สรุปว่ายังไง อ่า เดี๋ยวสรุปก่อนนะคะ ก็ในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ไม่ค่อยราบรื่นนัก ยังมีปัญหา มีอุปสรรค มีเรื่องราวนะคะ สำหรับทั้งคนทั้งคู่ ถ้าคนเป็นคนโสดเดือนนี้จะสมหวังไหม ถ้าดูแค่ไพ่ชุดนี้นะ ยังนะคะ ยังอยู่ในช่วงที่ต่างฝ่ายต่างลังเล ต่างไม่มั่นใจ เพราะเหมือนดูดูกันไป คบคบกันไป ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังไม่ได้เป็นไปดั่งใจเรา ไม่ได้เป็นไปอย่างใจเขา รวมถึงเขาเองก็อาจจะยังลังเล ลังเลนี่ก็มาจากทุกเรื่องอะค่ะ ไพ่ใบเดียวเนี่ย อย่างที่บอกบอกรายละเอียดได้ยาก อาจจะหมายถึงว่าเขาเองก็ยังอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครก็ได้นะคะ รวมถึงเราด้วย สำหรับคนมีครอบครัวแล้ว เดือนนี้ก็จะมีปัญหาตึงๆใส่กันง่ายหน่อย ก็รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะคะ บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเราแล้ว หรือเขาไม่ได้ชอบเราแล้ว คำพูดอะไรบางอย่างของกันและกันเนี่ย มันอย่างที่บอกอะค่ะว่าคนเรารู้จักกันมานานๆเนี่ย ความเกรงใจกันอะไรมันน้อยลง บางครั้งคำพูดที่เป็นตัวตนแท้ๆมันเลยหลุดออกมาง่าย โดยเราไม่ได้คำนึงถึงว่าอีกฝ่ายนึงจะรู้สึกยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ผ่อนหนักผ่อนเบาเอาแล้วกันนะคะ กลับมาถึงที่ไพ่ใบนี้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้พูดค้างไว้ แต่ถ้าใครจะดูแค่ว่าจบยังไงก็เมื่อกี้จบแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบางคนบอกว่าบริจาคใช่ไหม บางคนบอกว่าได้ไพ่แบบนี้ต้องไปทำบุญหรือเปล่า คือถ้าถามแบบนี้แล้วอยู่ดีจบว่าให้ไปทำบุญน่ะ มันคงไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าถามว่าโอเค หาเวลาว่างไปเที่ยวด้วยกันได้บ้างนะคะ หรือว่าถ้าชีวิตมันตึงเครียดมากมันอะไรเงี้ย เป็นไพ่การจ่ายเงินก็ได้นะคะ ไม่ได้แปลว่าทำบุญนะคะ อาจจะไปเที่ยวนะคะ หรือว่าไปทำในสิ่งที่เหมือนกับเรามีกิจกรรมร่วมกันบ้างอะ ลดการตึงเครียดบ้าง สมมติอยู่ในบ้านเหนื่อยทำกับข้าวทุกมื้อเลยเครียด สามีก็อาจจะบ่นว่าไม่อร่อยกับข้าวเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แค่พูดเล่าเฉยๆนะ ไพ่มันไม่ได้ขึ้นมา ก็เลยจะบอกว่าเออบางครั้งการที่เราออกไปข้างนอกบ้าง ไปใจไปแบบ ไปจ่ายเงินบ้าง ซื้อความสบายให้ตัวเองบ้างเงี้ย บางครั้งมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์ของแต่ละฝ่าย เบาลงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไอ้ช่วงด้านหลังเนี่ยไม่ต้องฟังก็ได้ เพราะอันนี้ดิฉันพูดเผื่อไว้เฉยๆนะคะ ก็ ไม่มีอะไรน่ากังวล นะคะ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ปัญหาแรงๆหนักๆ เดือนนี้ไม่เห็นนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ